อ่ะมาก็สวัสดีนะครับน้องๆสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผมนะมาพบกับพี่หลามชาร์กี้แฮปปี้กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าแมว Lucky Neko กำลังมาแรงมากๆเลยนะครับผมนะถ้าตามช่วงเวลาแตกหรือว่าจะเป็นตาม bonus time ของเรานั่นเองนะครับผม จัดไปวันนี้พี่หลามเลยใส่หนักใส่เต็มมาหน่อยเนาะเติมมาเลยที่ 6,400 นะฮะมันมีเศษอยู่อีก91 บาทก็เป็น 6,491 บาทนะครับผมสำหรับทุนวันนี้นะฮะ ทุนวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่เล่นกันแค่ bet บาท2บาทกันแน่นอนนะทุนเยอะขนาดนี้นะ เราจะต้องใส่เริ่มต้นกันที่ bet 60ครับพี่น้อง bet 60ครับผม bet 60ยังไม่พอนะฮะเปิดโบด้วยเปิดโบด้วยวัดใจไปเลยดีกว่ามา วัดใจ bet 60เปิดโบแล้วก็50หมุนนะครับพี่น้อง จัดไปจัดไปโอ้โหลูดยับลูดยับ ลูดยับไม่แตกเลยเอาเด้ แหม คือต้องบอกเลยว่า อย่าให้ขายหน้านะฮะพี่หลามก็โมไปเยอะนะแหม พี่หลามก็โมไปเยอะด้วยนะว่าวันนี้เกมแมวมาแรงเกมแมวเขาจะแตกดีนะฮะอย่าทำให้พี่หลามขายหน้านะน้องแมวนะน้องแมว <coughs> สวยไหมสวยไหม ชื่นใจแหละชื่นใจแหละ ชื่นใจแหละ24มาโอเค เหมือนขาดทุนทุกดอกเลยครับน้องๆนะฮะโอ้ มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้นี่ของจริงของแท้แน่นอนนะ ของแท้แน่นอนไม่อิงนิยายครับพี่น้อง ของแท้แน่นอนว่า 6,540 บาทนะฮะ ของแท้แน่นอนนะฮะเป็นไงรู้เรื่องรู้เรื่องเลยแหละ รู้เรื่องไหมล่ะสุดหล่อ ปูนพร้อมกอดสุดหล่อพร้อมซิ่งนะฮะจัดไปนะฮะโอ้โห วันนี้ต้องบอกแล้วแมวซิ่งแมวซิ่งครับผม แมวซิ่ง เรียบร้อยไหมครับผมโอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะตอนแรกเรามาเท่าไหร่เรามาอยู่ 6,000 กว่าบาทเด้อวันนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก 10,300 นะโอเคอยู่นะไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดานะฮะ ในเมื่อมันไม่ธรรมดาขอใส่เบ็ดที่มันแบบว่า เลขแบบ ไม่ใช่เลขเป็นชุดๆบ้างอะอย่างเงี้ย120บ้าง160ดีกว่า160ดีกว่านะฮะ160เราจะใส่กันที่50หมุนกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะอ่ะ ท่องคาถาไว้ให้ดีๆเลยท่องคาถาไว้ให้ดีๆนะโมนะโมชาร์กี้ชาร์กี้ชาร์กี้ happy จัดไปนะครับน้องๆ จัดไปนะฮะคาถานี้นะฮะโอ้ โอ้ยคมแดงมา โอ้อ้าวเงียบโอ้โหตกใจนึกว่าเงียบมันนับเงินรางวัลอยู่ จัดไปครับพี่น้อง ลูดยับ ลูดยับ เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าลื่นปืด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  อ้าว 80 มานิดนึงมา โอ้โห 48 ก็ยังน้อยอยู่อะ โอ้โห คือแบบว่า ไม่มีเงินรางวัลที่มันแบบว่า ก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะแหมไม่มีเลยนะฮะมีแต่เงินรางวัลก้อนเล็กๆเบาๆเนาะเบาๆเล็กๆเลยนะฮะ น่าเสียดาย ปึ๊บปึ๊บไปดิปึ๊บไปดิโอ้โหเหลือ 5,000 แล้วว่ะกำไรที่ได้มาเมื่อกี้หายเบิด หายเบิดหมดเลยเด้อกำไรเด้อ หายเบิดหมดเลยอุ้ยวายหล่นโอ้โหตกใจ นึกว่า scatter จะหล่นมาแทนนะ เอาสวยงาม scatter ไม่หล่นนะครับน้องๆนะแต่ว่า scatter ไปแอบอยู่ด้านข้างมานะแม่ scatter เข้าข้างเคยเห็นนานๆจะเห็นทีเหมือนกันนะครับผมนะ scat เข้าข้างนะครับปกติจะเจอแต่ว่า scat หล่นนะฮะ ไปจัดไปจัดไปอย่างโหด 1,400 มา768 ไปเด็ ไปครับผม 10,000 โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอด สุดยอด เอาว่ะเอาว่ะเริ่มมีกำลังใจแล้วเว้ย เริ่มมีกำลังใจเล่นต่อแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มมีกำลังใจแล้วเว้ยมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยกลัวมา เดี๋ยวดูจากทรงรอบนี้นะดูจากทรงรอบนี้นะฮะตัวคูณน่าจะมาสัก40เงินรางวัลน่าจะประมาณสักถล่มทลายแน่นอนนะ เงินรางวัลก้อนโตเอาไปก่อนเลย 4,320 บาทนะครับผมนะฮะ 4,320 บาทนะฮะ อีกนิดนึงไหมล่ะ20 สวยๆไปดิปั่นไปก่อน ปั่นไปที่20กันก่อนมา ตอนนี้พี่หลามเข้าฟรีเกมนะครับผมนะเข้าฟรีเกมที่ไม้160นะฮะ160นะฮะ ฟรีเกมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูเงินรางวัลกันดีกว่าว่าสรุปเสร็จแล้วคันเข้าฟรีเกมครั้งนี้เงินรางวัลเบ็ดเสร็จแล้วจะเท่าไหร่ สวย4928สวย ชนะโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยโอ้แม่สาวน้อยโอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะฮะ หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวดอกนี้ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก10 ตาโอ้โห เอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานจนเบาหวานขึ้นขากันเลยทีเดียว เงินรางวัลเมกะเอาไปเลยดีกว่ามา 12,672 บาทโอเคแล้วครับผมนะฮะ เหมือนได้หมุนฟรีใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะแต่ว่าเงินรางวัลไม่นับใหม่นะฮะเงินรางวัลนับต่อนะฮะโอ้โห ในระหว่างนี้ก็ปล่อยให้เกมมันรันกันไปก่อนนะครับผมนั้นแล้วในระหว่างนี้เรามาฟังกิจกรรมดีๆกันดีกว่าเนาะสำหรับใครที่กำลังอยากร่วมกิจกรรมอยากจะเล่นกิจกรรมนะครับน้องๆนะฮะอย่าลืมนะฮะ add ไลน์กันเข้ามาอยู่ใต้คลิปคอมเมนต์ใต้นี้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาเดี๋ยวพาเข้ากลุ่ม VIP ของพี่หลามนั่นเองเนาะมีกิจกรรมให้มากมายไม่ว่าจะทั้งเป็นแจกทุนฟรีแจกทัวร์เลทซองแดงอั่งเปาหรือว่าจะเป็นแจกของขวัญของ gift shop ของ gift voucher และเงินรางวัลอีกมากมายนะครับผมนะใครสนใจมาร่วมสนุกก็เข้ามาได้เลยนะครับผมนะ ใต้คลิปด้านล่างตรงนี้กดกันเข้ามา add ไลน์ส่วนตัวกันพี่หลามก็เข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วจะรู้ว่าพี่หลามแจกจริงๆจัดไปเด็ ต้องบอกเลยว่า ใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์รีบไปกดกันก่อนนะฮะต้องรีบไปกดกันก่อนนะฮะเพราะว่า คนที่กดแล้วจะมีดวงชะตาราศีดาวพฤหัสทับดาวเสาร์บวกเข้ากับดาวพระเนโกะนะฮะดาวเนโกะนะฮะแหมมาทับชนกัน3ดอก แล้วเงินรางวัลของเราจะออกแน่นอนนะฮะเงินรางวัลของเราจะออกแน่นอนนะฮะ ออกแน่นอนออกแน่นอนอีกนิดนึง เอ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะ ไม่นะเอ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่มาครับพี่น้องนึกว่าจะไม่มานะฮะ 7,280 บาทก็โอเคอยู่นะ เขาเรียกว่าเบาๆไปก่อนเบาๆไปก่อนนะฮะเบาๆไปก่อนนะฮะ อีก2ไม้เนาะอีก2ไม้เนาะ อีก2ไม้ตอนนี้ตัวคูณ30ครับพี่น้อง คูณ32ไปเด้คูณ32ไปเด้ คูณ32จัดเลยดีกว่ากับเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 65,680 บาท ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ สงสัยวันนี้ได้ถอย PCX คันใหม่แน่นอนนะฮะต้องถอย PCX คันใหม่นะคันเก่าบอกเลยว่าซื้อมาได้3วันแล้วเบื่อสีไม่อยากเปลี่ยนสีเนาะแม่ซื้อคันใหม่แม่งเลยดีกว่านะเอางั้นไหมงั้นไหม งั้นเนาะ โอเคแล้วครับผมนะฮะจากทุนเพียงแค่ไม่กี่เท่าไหร่ตอนนั้นเองตอนนี้ทะลุไปถึง 70,600 บาทแล้วนะครับผมนะ อ่ะโอเคก็อย่าลืมนะครับผมนะกติกากิจกรรมที่เราตั้งกันเอาไว้เนาะใครอยากร่วมสนุกร่วมกิจกรรมก็ไปเจอกันได้ไปทดลองไปลิ้มลองกันได้นะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะครับน้องๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันในกิจกรรมในกลุ่ม Telegram นะครับผมนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ